U I A I A I A U I I A I A.
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Blox Fruits กันแล้วนะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาสอนทำหมัด XmasGift นะฮะเป็นหมัดกล่องของขวัญแบบนี้เลยนะฮะเราไม่ได้มอบให้ใครแต่ว่าเราเนี่ยเอาไว้ฟาดหัวคนนะผู้ชมนี่ฮะ โคตรแนวเลยครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำยังไงแล้วก็วันนี้ก็จะมาสอนฟาร์ม candy ด้วยนะฮะ candy ที่มีเฉพาะอีเวนต์คริสต์มาสนะผู้ชมเป็นค่าเงิน candy นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีวิธีไหนกันบ้างนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านรับฟาร์มขอแนะนำร้านนี้เลย dzeedshop ร้านรับกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Vanguard Map Fish และมีบริการรับเติม Robux ด้วย แถมยังมีรหัส Blox Fruits และ Map Fish ขายบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำบัตรอันนี้กันดีกว่าครับ XmasGift นะฮะเนี่ยก็จะเป็น Fighting Style นะคุณผู้ชมส่วนวิธีการทำง่ายมากเลยก็คือให้เราเนี่ยทำการแบบว่าฟาร์มเงิน candy นะครับ แล้วก็มาซื้อกล่องของขวัญตรงนี้นะครับผมนี่ฮะ มาซื้อกล่องของขวัญเนี่ยซื้อให้หมดเลยฮะ นี่ฮะก็จะมีแบบว่า 6 อันนะครับ เราก็ซื้อให้หมดเลยครับผมนี่ฮะ เราก็จะได้ทุกอย่างมาแล้วครับนี่ฮะ ต่อไปฮะพอเราได้กล่องพวกนี้แล้วใช่ไหมคุณผู้ชม Common Rare Event Uncommon Legendary แล้วก็ Secret นะฮะเราได้ทุกกล่องแล้วนะครับเราก็ฟาร์ม candy ไปเลย250 candy นะครับ250 candy พอเรามีครบทุกอย่างที่ผมบอกมาแล้วนะผู้ชมให้เราเนี่ยไปที่เกาะคริสต์มาสนะครับ เกาะคริสต์มาสจะอยู่ข้างหลังเกาะแรกตรงนู้นเลยครับนะสมมติว่านี่คือเกาะแรกนะครับแล้วก็มาที่ข้างหลังเกาะแรก มันจะมีเกาะลิงตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ไปข้างหลังเกาะลิงนะครับ นี่พอมาข้างหลังเกาะลิงจะมีเกาะ event rerun แล้วก็ตรงนู้นเลย มันจะมีเกาะคริสต์มาสนะครับอนาคตอาจจะไม่มีก็ต้องรีบหาด้วยนะครับนี่ฮะแล้วก็มาที่นี่ครับผม ปึ๊บพอเรามาแล้วนะครับเราก็จะสังเกตได้เลยว่าหน้าเกาะแรกเนี่ยเรียกว่าหน้าเกาะคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีซานตาคลอส2ตัว ให้เรามาคุยกับตัวนี้นะครับนี่ ฮะให้เราเนี่ยเอากล่องของขวัญนะครับแล้วก็ตามด้วยเงิน 7,500 ล้านนะครับนะแล้วก็ตามด้วย 250 candy นะครับนี่ฮะ เพียงแค่นี้เราก็จะได้หมัดระยะประชิดมาแล้วครับผมโอเคก็วิธีทำง่ายๆเลยครับคุณผู้ชมก็คือใช้กล่องของขวัญทั้งหมดนี้เลยนะครับ ทุกกล่องที่มีอยู่ในเกมนะครับโอเคก็เอามาแลกได้เลยเพียงแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับคุณผู้ชมเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับการเดินนะฮะ นี่การเดินจะเป็นแบบว่าเหมือนพระเลยนะฮะ เหมือนพระในเกม Error Zone เลยนะครับแล้วก็การวิ่งนะครับ <laughs> น่ารักอะนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาดูการทุบกันนะฮะนี่การทุบนี่การทุบก็จะเป็นเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะฮะเวลามอนเตอร์มันโดนฟาดมันจะรู้สึกยังไงวะเนี่ยนี่ มันก็จะรู้สึกเจ็บนะโอเคก็ท่าที่หนึ่งเลยนะนี่ท่านี้ครับเป็นการปากล่องของขวัญออกไปครับ สามารถฟาร์มระยะประชิดได้นะครับแต่ว่ามันก็จะไม่กว้างขนาดนั้นนะครับ โอ้โห แล้วมันสเปมเหมือนหมัดถังขยะเลยอะหมัดคนจรนะครับนี่ฮะ นี่ฮะมันสเปมได้ครับคุณผู้ชม เอาไว้ฟาร์มกับบอสตัวเดียวครับระยะไกลนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่นะมันรู้สึกว่าระยะจะประมาณนี้นะครับ แล้วมันก็จะระเบิดนะฮะส่วนท่าที่สอง เป็นการเสกกล่องคริสต์มาสแล้วก็ระเบิดนะฮะโอ้โหนี่ฮะแล้วก็ท่าที่3ครับเยสเหมือนปูไทยเลย เป็นการยิงกระสุนนะครับแล้วก็พุ่งออกไปข้างหน้านะครับส่วนท่าที่4มีไหม เฮ้ยอะไรวะ มายากลเฮ้ย เปิดโหมด เหมือนปูไทยเลยฮะเหมือนเอาปูไทยมาผสมกับหมัดคนโจรนะฮะส่วนตัว B ไม่มีครับตัว F ไม่มีครับมีทั้งหมด4 skill นะฮะนี่ท่าแรกครับเป็นการยิงครับแบบรัวๆ ส่วนท่า2ครับเป็นการใช้ระเบิด นี่แล้วก็ท่าที่3ครับ ยิงแบบรัวๆนะครับแล้วก็ไประเบิดตรงนู้นนะครับไอตอนที่มันผ่านมันก็ระเบิดเหมือนกันครับนี่ฮะ นี่ แถม cooldown มันเร็วด้วยไงนะครับนี่ฮะนี่ก็คือพลังของหมัดกล่องของขวัญ XmasGift นะฮะ แต่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกเนาะตามสไตล์หมัดต่างๆนะครับโอเคก็ตัว V เป็นการเปิดโหมด นี่ เหมือนเล่นมายากลเลยฮะ แล้วเลือดก็จะเต็มนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะให้ monster เนี่ยตีผม เหมือนมันจะโดน stun ตอนที่ มีเสียงเพลงประกอบนะผู้ชมนะฮะนี่ ทำง่ายมากเลยแต่ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมคิดว่าดาบเอ็กมาเนี่ยน่าจะเก่งกว่านะครับดาบเอ็กมาเก่งกว่าโอเคก็มีประมาณนี้เลยเนาะอีเวนต์คริสต์มาสก็จะไม่รู้ว่าจะมีอะไรอีกไหม ผลระดับอีเวนต์นะฮะจะมีหรือเปล่าผลหิมะแล้วก็พลังระดับอีเวนต์ก็น่าจะเป็นลุงเลลี่แต่ว่าลุงเลลี่เนี่ยนะรู้สึกว่ายังจะกดคุยไม่ได้นะครับยังเป็นเครื่องหมายปริศนาอยู่นะฮะโอเคก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมาก็ได้ครับเอาละครับก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการฟาร์ม candy กันดีกว่าครับผมขั้นตอนที่1ในการฟาร์ม candy ก็คือให้เรามาที่เกาะคริสต์มาสนะครับนี่ฮะ เกาะคริสต์มาสแถวแถวหลังเกาะลิงครับนี่ฮะแล้วก็จากนั้นเราก็ฟาร์มกับพวกนี้ไอ้พวกนี้มันจะ drop ทีละ1คิด candy นะครับเนี่ยไอ้พวกนี้ด้วยนะครับมันจะให้ทีละ1 candy นะครับส่วนวิธีต่อไปก็คือการเสกบอสเซนตาคลอสนะครับมันจะได้ทีละ200กว่า candy เลยครับ มีคนบอกว่าได้250 candy ก็คือให้เราไปที่เกาะอีเวนต์ วิธีนี้ก็ต้องรีบทำด้วยเพราะว่าอนาคตอาจจะเอาออกไปนะครับ เนี่ยมาที่เกาะอีเวนต์ครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็ตีซานตาคลอสครับพวกนี้ครับซานตาคลอสชุดเขียวหรือว่ากอบลินวะเนี่ยคนแคะเป้ามันคือตัวอะไรวะ Dark Elf นะครับเนี่ยเราก็จัดการมันจะ drop เป็น orb คริสต์มาสครับผม ซึ่งผมก็ไม่มีหน้าตาให้ดูนะครับโอ้ไม่มีครับโอเคขอโทษด้วยนะครับ มันจะเป็นลูกกลมๆครับให้คุณผู้ชมเนี่ยทำการหา orb คริสต์มาสนะครับผมเนี่ยไอตัวที่ drop ของที่ drop จากตัวเนี้ยนะครับผมแล้วเราก็ไปเสกของจากไปเสกที่บอสเกาะบอสนะครับนู้นเลย อาจจะมองไม่เห็นแต่มันอยู่หลังเกาะหนวดดำนะครับเนี่ยนี่คือเกาะบอสนะคุณผู้ชมให้เรามาที่นี่ครับ แล้วก็มาเสกซานตาคลอสตรงนี้นะครับผม เสกตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีซานตาคลอสเกิดมาให้เราตีเราก็ตีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตายพอมันตายมันจะมีโอกาส drop กล่องของขวัญระดับ common ถึงระดับ secret นะฮะไอพวกกล่องพวกนี้แล้วก็ drop เป็น candy ด้วยนะครับผมส่วนเพชรไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่านะฮะนี่ก็เป็นวิธีการฟาร์ม candy นะคุณผู้ชมนะฮะก็จะมีทั้งหมด2วิธีส่วนลง dungeon ไม่แน่ใจไม่เคยลงนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับหมัดนี้ก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ก็ควรมีไว้นะครับอนาคตอาจจะแบบว่า หาไม่ได้แล้วนะครับหรือว่าอาจจะต้องรอปีหน้านู้นนะครับนะโอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า